ในประเทศข้างๆบ้านเรานี้คะ มีนิทานพื้นบ้านเรื่องหนึ่งที่เด็กทุกคนต้องเรียน นั่นคือตำนานพระโค พระแก้ว เรื่องของวัวศักดิ์สิทธิ์ที่เก็บคัมภีร์ความรู้ไว้ในท้อง และพระแก้วพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมือง ที่ถูกสยามนำไป หลังสงครามสมัยเมืองละแวกแตก ตำนานนี้ถูกสอนซ้ำว่าการที่กัมพูชาอ่อนแอลง เพราะไทยขโมยความรู้ของเขาไป แต่ความจริงแล้วไม่มีหลักฐานใดยืนยัน ว่ามีพระโคที่บรรจุตำราเช่นนั้นจริง สิ่งที่มีอยู่คือความเชื่อที่ค่อยๆ กลายเป็นความจริงในใจคน เมื่อหนังสือเรียนเลือกจะเล่าเพียงด้านที่เจ็บ คนรุ่นใหม่ก็โตมาพร้อมกับความแค้น แทนที่จะเข้าใจว่าประวัติศาสตร์มีไว้เพื่อเรียนรู้ ไม่ใช่เพื่อติดอยู่กับมัน ประเทศที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้เกิดจากการหวนโทษอดีต แต่เกิดจากการกล้ายืนขึ้น มองอดีตอย่างเข้าใจ และสร้างอนาคตด้วยปัญญา เพราะสุดท้ายการบิดเบือนประวัติศาสตร์ ไม่ได้ทำให้ใครเป็นผู้ชนะ แต่มันทำให้คนรุ่นใหม่ จมอยู่กับอดีตที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง และไม่พยายามพัฒนาก้าวไปข้างหน้า ประวัติศาสตร์ไม่ใช่เรื่องของใครถูก ใครผิด แต่มันคือกระจกที่ให้เรารู้ว่า จะไม่เดินหลงทาง อย่างที่คนในอดีตเคยทำอีก